วันนี้เราน้องฟางกับพี่เนี่ยตัดสินใจบอกว่าชวนคุณอ้วนมาดีกว่าครั้งแรกเนี่ย ต้องสนุกแน่ๆเลยแต่วันนี้มันมีประเด็นว่าเอ้ยคุณอ้วนได้ทำอะไรบางอย่างที่ พี่กับน้องฟางเนี่ยรู้สึกว่า เป็นบทเรียนที่ดีแล้วก็น่าจะเป็นตัวอย่างที่ดีเป็นกำลังใจที่ดีเป็นแรงบันดาลใจเป็นแรงผลักดันอะไรก็แล้วแต่เนี่ยให้กับคนที่กำลังอยู่ในสถานการณ์อะไรบางอย่าง
พี่เวเคยมันเคยมีเหตุการณ์บริษัทในตลาดหลักทรัพย์อันหนึ่ง
ครับ
นะครับก่อนเข้าตลาดเนี่ยเขาไป acquire แบรนด์ร้านอาหารอันหนึ่ง
อืม
ที่กำลัง fail แต่มีสาขา ประมาณ หกเจ็ดสิบ สาขา
โอเค
อืม เสร็จแล้วเขาก็ถอดป้ายเปลี่ยนเลยครับพี่ เอาชื่อร้านตัวเองใส่เข้าไปโคมเลย
ดีเลย
แล้วตัวเองมีร้อยสาขาภายในวันเดียวภายในแป๊บเดียวเลยไม่กี่เดือน
อืม อืม
แล้ว ยอดขายขึ้นพรวดเลย
อืม
เดิมทีมีอยู่สามสิบซื้อของใหม่มาเจ็ดสิบถอดป้ายไปเจ็ดสิบใส่ของใหม่เข้าไปเป็นร้อย กลายเป็นแบรนด์ยักษ์ใหญ่ของประเทศขึ้นมา แล้วก็เข้าตลาดหลักทรัพย์
อืม
อืม เนี่ยครับอย่างเงี้ย
อืม
รู้ว่าไปทำอะไร
เขารู้ว่าเขาจะไปทำอะไรยอมซื้อแพงไหมยอม
อืม
เพราะสิ่งที่กำลังจะได้กลับมามันมากกว่านั้นอีก
คุณคุณบอมถามต่อมานะบอมดูเรียนนะถามบอกว่าเอ๊ะแล้วถ้าอยากขายล่ะเมื่อกี้บอกว่าอยากถ้าอยากซื้อดูอะไรเมื่อกี้อยากขายเมื่อกี้คุณอ้วนพูดไปแล้วนะถ้าอยากขายเนี่ยให้ให้ BizUp อ๋อเขาบอกถามว่า BizUp ช่วยอะไรได้บ้างนะครับจริงๆแล้ว BizUp เนี่ย เอ่อทำ หน้าที่ของเขาเนี่ยก็คือว่ามันไม่ใช่บอกอยากขายปั๊บก็บอกโอเคงั้นเดี๋ยวไปหาผู้ซื้อให้หรอกครับ เราทำ due diligence อ่อนๆให้ นะฮะก็คือ interview แหละก็สอบถามว่าทำไมถึงขายขายเอาสภาพคล่องหรือว่ายังไงมีหนี้มีสินไปค้างอยู่ที่ไหนไหม นะครับขายแล้วจะมีคนมาคัดค้านไหม นะอะไรพวกนี้นะฮะเราก็จะทำทำให้นี่คือบริการของ BizUp นะครับเขาเรียกว่าทำการสำรวจ ความถูกต้องเพื่อให้คนซื้อเขาสบายใจเนี่ยนิดหน่อยเพราะเราต้องไปต่อรองให้ด้วยไงเราต้องไปหาคนซื้อแล้วบอกว่าเฮ้ยอันนี้ดีนะคุยมาแล้วท่าทางจะน่าสนใจมากเลยถ้ามันอยู่ในมือคุณใช่ไหมฮะอันนี้คือ BizUp
พี่พี่เวแนะนำราคาได้ไหมครับว่าจะขายเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่อย่างเงี้ย
นะ จริงๆแล้วไปได้เลยแต่ว่าบางครั้งเนี่ยถ้าไม่ใช่ธุรกิจที่พี่แบบคุ้นเคยหรือพวกเราคุ้นเคยน้องฟังอาจจะไม่เคยเจอมาก่อนเนี่ย มันก็ต้องทำ เรียกว่า official due diligence
อืม
ก็คือจ้างคนมา
ครับ
สร้างราคาให้เห็นเลยว่ามันน่าจะราคาประมาณเท่านี้เพราะเขาจะต้องไป survey รอบๆอีก นะครับในธุรกิจเดียวกันมีใครไหมคุณเด่นที่สุดไหมคุณกำลังจะหมดสัญญาหรือเปล่าบางทีซื้อมาบอกโอ้ยนี่แฟรนไชส์เต็มเลย
อืม
ลืมดูไปว่าแฟรนไชส์หมดปีหน้า
หมดปีหน้าใช่
นะเหมือนซื้อรถอ่ะ
ครับหมด warranty พอดีเลย
ใช่ไหมฮะ หมด warranty พอดีอย่างเงี้ยไปซื้อมาก็อาจจะเรียกว่าซื้อแพง อันนี้มีคำถามอีกอันหนึ่งบอกว่าไม่เขาบอกว่าช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับ ว่า คนที่ต้องทิ้งไพ่บางใบเพื่อสภาพคล่องและทำธุรกิจอื่นรันได้คล่องขึ้นเนี่ย มีไหมมีตัวอย่างไหมนะครับ
อืม ธุรกิจที่อยู่มานานหลายปีพี่เวบางครั้งมันก็เพิ่มบริษัทลูกมาเรื่อยๆเพิ่มมาเรื่อยตอนนี้กำลังทำอาหารอยู่ๆไปซื้อ แอปพลิเคชัน ไอ ทีตัวหนึ่งอยู่ๆไปซื้อโรงแรมเสร็จแล้วปรากฏไปมาเอ้าบาง
ครับ ครับ
ลืม
ตัวทำเป็นบางตัวทำไม่เป็น
ลืมไปเลยไม่มีใครดู
ลืมไปเลยถ้าตัดนิ้วไปสักนิ้วหนึ่งก่อนไอ้นิ้วทำไม่เป็นอะ
อืม อืม
ตัดออกไปก่อนอย่างเงี้ยมาหา
ครับ
BizzUp ได้เลย
ครับคือ BizzUp เนี่ยไม่ใช่ตลาดหลักทรัพย์แล้วกัน คือตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเขาบอกว่าคุณอยากคุณอยาก list คุณก็ไป list เอาไว้เดี๋ยวมันก็จะมีผู้ซื้อผู้ขาย ของเราเนี่ยมันเหมือนกับคนที่เหมือนเพื่อนเราอ่ะก็คืออยากจะมาบอกว่าอยากขายแล้วเราก็ถามอะไรนิดหน่อย
อืม
ใช่ไหมฮะคนหนึ่งบอกบอกซื้ออยากซื้อแล้วเราก็ถามสเปคหน่อย เพื่อให้เราเนี่ยได้เป็น matchmaker ได้ นะครับเพราะนั้นมันจะไม่ใช่ตลาดทรัพย์แบบแข็งๆอ่ะไปวางเอาไว้เดี๋ยวมีคนดูเดี๋ยวมันมาซื้อเองแหละอันนี้มาวางไว้เดี๋ยวมีคนขายไปเองแหละ คงไม่ใช่ประมาณนั้นหรอกนะฮะเราใส่ความเป็น แคร์เข้าไปเยอะพอสมควรนะครับ
แต่การซื้อขายที่ไม่ได้ listed นี่ยิ่งง่ายใช่ไหมครับพี่เวไม่ใช่มหาชนเนี่ยขั้นขั้นตอนก็ง่ายพี่เวถนัดเลย
อืม
มีถามเรื่องของอัตราค่าบริการด้วยนะครับฟรีนะครับหรือหรือ หรือฟรี
<laughs>
<laughs> ฟรีพี่เวเยอะหรือเปล่านะครับฟรี BizzUp คุณคุณฟัง คิดฟรียังไง
ครับค่าฟรี
ค่ะ
ครับมีคนนะ
ค่าฟรีอ่ะไม่แพงหรอก
ไม่แพงหรอกค่ะ <laughs> ของเราก็จะมีเหมือนกับเป็น
เป็นเปอร์เซ็นต์
minimum กับ percentage มีสองโมเดล ก็ถ้าเกิดเกิน certain threshold เราก็จะ ปรับให้เป็น fix fee ไปอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆผมผมคิดว่าการที่ BizzUp เข้ามาเนี่ยผมเองผมมอง Synergy นะครับถ้าคนที่รู้จักพี่เวก็ เยอะมากนะครับแล้วก็ ถ้าสมมุติว่า อยากจะซื้อขายบริษัทโดยเฉพาะขนาดที่เป็นขนาดเล็กและเป็นบริษัทเอกชนด้วยเนี่ยเอกชนเนี่ยผมว่าดี
เล็กๆเล็กๆคือคุณไม่มีที่พึ่งอ่ะ
ครับ อืม
ก็คนบางทีมันต้องใหญ่ แล้วเขาต้องพอเล็กๆเราไปไม่มีพึ่งใคร
พี่เวเชื่อ
แต่ก็อยากจะซื้ออยากจะขาย
พี่พี่พี่เวฟเชื่อไหมว่าผมบางคนอาจจะคิดไม่ถึงนะเขาคิดว่าเขาเล็กเกินไป
อืม อ๋อครับ
อ่าผมผมคิดว่าหลายหลายคนอาจจะมองว่าตัวเองเล็กมากจนกระทั่งไม่กล้าเดินมาหาพี่นะหรือว่าเขาอาจจะคิดว่าเขาเล็กจนไม่ได้ทำ
อืม
เอ็ม แอนด์ เอ เอ็ม แอนด์ เอ เนี่ยหลายคนอาจจะคิดว่าเฮ้ย เฮ้ยต้องพูดกัน ห้าพัน ล้านหมื่นล้าน สามหมื่นล้าน จริงๆระดับสิบยี่สิบล้านก็เป็น เอ็ม แอนด์ เอ ได้ หรือถูกกว่านั้นก็ยังได้
อืมอืม
ผมยกตัวอย่างเช่น สมมุตินะทำข้าวมันไก่อย่างเงี้ย
ครับ
ถ้าข้าวมันไก่คุณอร่อยมากเลย มีอยู่สาขาเดียวอ่ะก๋วยเตี๋ยวผมมีก๋วยเตี๋ยวเจ้าโปรดอยู่เจ้าหนึ่ง
อืม อืม
ขายเนี่ยผมซื้อนะ
แล้วเอาไปขยายให้
ฮะผมไปขยายให้เ
อืม อืม
ความชอบส่วนตัวเลยมัน
ขา ความชอบส่วนตัวคืออาหาร
อืม
basic มันต้องอร่อยก่อน
อืม
ใช่ไหมฮะมันอร่อยมันอยู่ last มาสามสี่สิบปี อร่อยคนนั่นทุกวันมีอยู่แค่เนี้ย บอกใบ้ว่าพี่น้องสองล้านเปิดชื่อเหมือนกันติดกันอยู่
อ่าทะเลาะกันอยู่
มีความผูกพันทางใจเนอะอย่างนี้เราเรากินมาตั้งแต่เด็กอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่แต่ว่า ใช่อร่อยมากอย่างเงี้ย
อืม
เขาอาจจะไม่ได้คิดว่า เฮ้ย เอ็ม แอนด์ เอ อะไรนู่นนี่นั่นมันมันอาจจะเกินไกลเกินไปสูงไป
อืมเราอาจจะใช้ศัพท์สูงไป อืม
ขายมาที่ผมซื้อนะอย่างเงี้ย
อืมอืมมันมี
อืม
เพราะว่ามันมีแบรนด์มันมี
แบรนด์มันมีแบรนด์มันมีแบรนด์
รสชาติของมันที่ถูกปรุงมาจนมันอยู่แล้ว มันเป็น formula คนก๊อปปี้เขาเต็มไปหมดเลย ใครคิดว่าก๋วยเตี๋ยวหมูทำง่าย มันง่าย มีก๋วยเตี๋ยวก็มีหมู มีน้ำซุปมันง่าย
แต่มันไม่เหมือนกัน
แต่มันไม่เหมือนกันอ่ะ กินแล้วมันไม่อร่อยเท่าเดิมอ่ะ มันต้องร้านนี้อ่ะ
ใช่ อืม
อย่างเงี้ย ผมซื้อนะ มันไม่จำเป็นต้องให้ ถึงขนาดแบบเป็นใหญ่ๆโตๆมาก อย่างเงี้ยขายมาผมบอกว่าผมไปเปิดทั่วประเทศเลย รสชาตินี้ตัวอย่างเป็นต้น
เอางี้เพื่อให้ เพื่อให้เพื่อนๆเราที่ฟังอยู่ในซูมเนี่ย ให้สบายใจนะฮะต้องบอกเลยว่าคุณจะเล็กคุณจะใหญ่เนี่ย มันมันไม่ได้เกี่ยวใหญ่มากๆสิผมทำให้ไม่ไหวหรอกเพราะว่า professional ทั้งหลายก็จับอยู่แล้วนะฮะผมเนี่ยต้องการจะช่วยต้องการจะช่วยเพื่อกับน้องฟางเนี่ย ช่วยใครครับช่วยคนที่ไป ไม่ค่อยเป็นก็คือเฮ้ยมีแค่สาขาเดียว มีแค่อะไรอร่อยๆอยู่อย่างเดียวบอกป้าทำมาแต่ว่าผมขยายไม่เป็นพี่ช่วยผมหน่อยได้ไหมเนี่ยผมไปหาคนมาอย่างคุณอ้วนเนี่ยได้เลยเฮ้ยคุณอร่อยจริงหรือเปล่าถ้าคุณอร่อยจริงนะเดี๋ยวผมขยายให้เป็นร้อยสาขา
อืม
ป๊าป๊าบอกไม่อยากขยายเพราะว่าอ้วนต้องทำเองมันมีเคสแบบนี้ด้วย
ใช่
เราบอกมีมีวิธีที่เหมือนกับอ้วนเนี่ยอยู่ประมาณพันที่
อืม
เออเขาทำได้เราช่วยเราช่วยได้อ่ะยกตัวอย่างที่ที่เบคอ่ะ
ผมยกตัวอย่าง อ่ะผมยกอย่างบริษัทนี้เลย
จริง
Bake Cheese Tart เนี่ย original เนี่ยมันมาจากร้านของพ่อในฮอกไกโด นะครับ
อืม
ร้านของพ่อชื่อที่ฮอกไกโดเนี่ยชื่อร้านเดี๋ยวผมกำลังนึกชื่อร้านอยู่อ่านึกชื่อไม่ออกครับนะเดี๋ยวเดี๋ยวผม
พอซื้อเข้ามาปั๊บนี่ลืมชื่อเขาเลยนะ
คิโนโตยะขอโทษครับ
โอเค
อืม
เขาชื่อร้านคิโนโตยะอยู่ในอยู่ใน ฮอกไกโด
ครับ
มีอาหารมีขนมเนี่ยเต็มไปหมดเลยประมาณสักห้าหกสิบชนิด แต่มีขนมที่ขายดีที่สุดก็คือไอ้ตัวเนี้ยชื่อเบค
อืม
ครับ
นะครับลูกชายก็ออกมาบอกว่าเอาไอ้ขนมตัวเนี้ยตัวเดียวซื้อลิขสิทธิ์ของพ่อมันก็ตอนหลังต้องคุยลิขสิทธิ์นะแต่ตอนต้นเนี่ยไม่มีเรื่องลิขสิทธิ์
ครับ
เอาไอ้ขนมตัวเนี้ยแล้วมาขายในโตเกียวแล้วก็เป็น business ใหม่ ปรากฏว่ามันขายไปเนี่ยเอาเป็นว่าเฉพาะผมคนเดียวก็ขายไปปีละสองล้านชิ้นแล้วตอนนั้น ขายทั่วโลกเนี่ยเป็นเป็นเป็น เป็นแบบไม่รู้กี่สิบล้านชิ้น
อืม
ปรากฏว่ามีกองทุนมาขอซื้อไป
อืม อืม
เก้าพัน กว่าล้านเยน
ว้าว
สามพัน กว่าล้านบาท ขนมนะขนมตัวเดียว
อืม
ขายไป สามพัน กว่าล้านบาท ไม่ใช่ตัวเดียวมันมีหลายหลายตัวที่มันเพิ่มมาตอนหลังๆนะฮะมันก็มี
อืม
สี่ห้า ตัว ขายไป
อืม
ขายไปเจ้าของตอนนี้ก็ไปเรียนหนังสือแล้วครับ ไปอยู่ไออะไรนะครับสแตนฟอร์ดเป็นนักเรียนเข้าเรียน เอ็ม บี เอ แล้วอายุสามสิบต้นต้น
โอ้ดีจังเลยดีจังเลย
ทำคนให้ราคาแบบนั้นคงไม่ขายเหรอครับ
เนี่ยเราอยากช่วยแบบเนี้ย BizUp อยากช่วยแบบเนี้ย
เนี่ยครับใช่ทำขนมอร่อย
นะ เออหาใครไม่เจอมา
บอก บอก BizUp บอกคุณฟางเดี๋ยวคุณฟางโทรหาพี่
มาหาเรา เออ อยากช่วยแบบนี้ครับประมาณนี้ฮะมีมีมีมาหน่อยแล้วเราเหลืออีกสิบเอ็ดนาทีเองนะครับก็เอ่อ
ใช่ไหมฮะ
คุณบอกชื่อได้ไหมเนี่ย คุณเอ็มคุณเอ็มนะฮะ จะ kick off อย่างไรครับ ในการ เอ็ม แอนด์ เอ โอ้เป็นคำถามที่กว้างนะ มันก็อยู่ที่ว่า เอ็ม แอนด์ เอ มันมันมันแปลมาจากคำว่า merger acquisition นะครับ merger คือรวมกัน acquisition คือ เอามาเลย ไปเอามานะครับก็ acquire นะครับ kick off อย่างไรอะฮะ จะตอบยังไงดี คุณคุณเอ็มช่วยถามมาแบบละเอียดนิดนึงได้ไหม เช่นมีเคสของตัวเองไหมครับ
สมมุติว่ารู้แล้วว่า
อยากจะเป็นคนถูก merge หรือว่าอยากจะเป็นคน merge เขาหรือกำลังดูอะไรอยู่
หรือว่าคนมีที่ซื้อที่ขายตรงกันแล้ว
กำลังดูอะไร
แต่จะเริ่มต้นยังไงต่อ
อ่าลองลองถ้าสมมติเคสนี้ล่ะ
อ่าใช่ ใช่ถ้าถ้ากรณีที่เกิดสมมุติว่า
ถ้าสมมติเคส
อ่ารู้แล้วมีคนหนึ่งมาขาย แล้วก็เราต้องการอยากซื้อ
อ่ะ
นะแต่เริ่มต้นเลยจะ kick off ยังไง อันนี้อันนี้มันมีสอง
เออ
stage stage ที่ถามมาที่พี่เวกำลังสงสัยว่า kick off ยังไงคือ ยังไม่มีไอเดียเลยว่าจะไปเจอใคร
เออนั่นก็มุมหนึ่งนั่นก็มุม
อันนั้นก็เป็นแบบหนึ่ง มุมนั้นอาจจะถาม BizUp ว่า ผมสนใจ industry food ผมอยากซื้อ
มีไหม อืม
food อ่ะผมบอกพี่เวเลยผมซื้อ food อ่ามีมีใครขายไหมผมก็ผ่านมาที่พี่เวในขณะเดียวพี่เวคุณฟางก็บอกว่าเอ้ยมีคนต้องการขายอยู่พอดีเลย
มีไหมมีไหมมีใครขายไหม อืม
อันนี้อ่าอันนี้ก็คือ
อืม นั่นก็
นี่คือ stage แรกใช่
Matchmaking
อ่ะ
ไหมฮะแต่ stage ที่ kick off เนี่ยจะทำยังไงเนี่ยต้องปรึกษาแล้วว่าคุณฟางพี่เวจะทำยังไง จะให้เขามาเจอเจอกันเลยไหมเก็บข้อมูลเบื้องต้นก่อน
ครับ เอาจริงๆก็ไม่อ่ะอ่าถ้าถ้าเราทำงานนะสมมติว่ามีคนเราเห็นนี่ถ้าคนซื้อคนขายอยู่ในมือเรานะคนทิ้งไพ่ตัวไพ่เนี่ยอยู่ในมือเรานะ
ครับ
อยู่ในข้อมูลของ BizUp
พี่เป็นเจ้ามือ
อ่าเราเห็นเนี่ย
อืม
พอเราเห็นปั๊บเราก็บอกว่าเอ้ยคนซื้อคนเนี้ย คนขายคนเนี้ยควรจะเจอกันได้นะแต่มันไม่ตรงสเปคเท่าไหร่หรอก
อืม
อ่ามันอาจจะเป็นอย่างนั้นไม่ได้ตรงเป๊ะหรอกนะเหมือนหาคู่แหละจริงๆแล้วเนี่ยเราก็บอกว่าอ้าวถ้าอย่างนั้นเนี่ย คุณเนี่ยในฐานะผู้ที่จะจั่วไพ่เนี่ยถ้าเพี้ยนไปจากตรงนี้นิดนึงเนี่ยคุณโอเคป่ะ ในขณะเดียวกันเวลาเดียวกันเลยนะก็ถามว่าคุณจะทิ้งไพ่เนี่ย
อืม
ถ้ามันไม่เป๊ะขนาดนั้นนะคนซื้อไม่ตรงสเปคคนนั้นคุณโอเคป่ะ
อืม
ถ้าต้องพูดตอบว่าโอเคนี่หมูแล้วนะ
ครับ
BizUp ทำงานง่ายแล้ว
ครับ
BizUp ก็จะ negotiate ระหว่างนี้ยังไม่ให้เจอกันหรอกเพราะว่าเดี๋ยวบางทีเจอกันแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยโหคุณแม่งมาข่มมาผมอะไรเงี้ยต้องให้ตัวกลางเขา negotiate ก่อน
ใช่
ประมาณนี้นะครับ ถ้าถามว่า kick off ยังไงคือเริ่มด้วยอาการประมาณนี้ จนเขาเรียกว่าเขย่า จนมันใกล้เคียงกันมากแล้วเนี่ย คุณ willing ที่จะเจอกันไหมครับ
อืม
นะเหมือนจริงเหมือนหาคู่เลยเนาะ
ใช่
เออถ้า willing จะหาจะเจอกันปั๊บก็มาเจอกันสิครับมาเจอกันแต่เราก็นั่งอยู่ด้วยนะ เพราะว่าบางครั้งเราอาจจะช่วยตอบคำถาม
อืม อืม
เพราะบางครั้งไม่กล้าเจอเจอแล้วเดี๋ยวเขากดราคาผมอะไรเงี้ย มันจะมีอาการแบบนี้ นะฮะผมผมคิดว่าตอบประมาณนี้นะคุณเอ็มนะ
ครับ
เราจะได้ไปที่คำถามอื่นหรือคอมเมนต์อื่นได้นะครับ ก็เดี๋ยวสักพักหนึ่งเราก็คงต้องต้องหยุดแล้วล่ะ มันก็สักทุ่มกว่าแล้วเนาะตอนนี้นะ
ครับ แต่แต่ เอ็ม แอนด์ เอ ที่ผมมองเนี่ยคือมันอยู่คนละฝั่งโขงเสมอเลยนะพี่เว มันอยู่คนละฝั่งโขง
ใช่
ใช่
มันต้องพายเรือมาเจอกันตรงกลางโดยโดยพี่เวเป็นเป็นคนคัดท้ายอ่ะต้องมี BizzUp คัดท้ายอ่ะ ผมว่ามันมันจบ
เราเห็นบทบาทตรงนั้นเราถึงอยากช่วย
มันมันมันสำคัญมากผมคิดว่า เอ่อเกือบทุกดีล เอ็ม แอนด์ เอ ไม่ว่าเล็กหรือใหญ่
อืม
ผมจะมี matchmaker ที่มีประสบการณ์มาช่วยไม่มากก็น้อยนะครับแม้กระทั่งดีลเล็กๆบางดีลคือผมเองทำ เอ็ม แอนด์ เอ มาพอสมควรพอเข้าใจกระบวนการนะพี่
อ่า ประสบการณ์คุณเยอะอ่ะคุณอ้วน
อ่าผมผมจริงๆผมไม่ต้องจ้างเอ่อ เอฟ เอ ก็ยังพอทำได้ในทีมของผมที่มีอยู่ในมือ แต่สุดท้ายเนี่ยมันไม่จบหรอกพี่เพราะตอน negotiate กันเนี่ย ไอ้สุดท้ายเนี่ยคนกลางเนี่ยคือคนทำให้จบนะ
ต้องมีครับ
ผมจะขายร้อยหนึ่งคนซื้อจะซื้อห้าสิบแล้วเมื่อไหร่มันจะเจอกัน
อืม
อืม
ฟังอยากรู้ในเคสที่เราต้องเอ่อ ต้องไปช่วยเขาเจรจาในมุมว่ามีผู้ถือหุ้นเก่าอยู่เนี่ยค่ะ ต้องไปตกลงเทอมว่าเฮ้ยต้องผู้ถือหุ้นเก่าต้องให้อนุมัติเราเราพี่เคยเจอเคสยากๆแบบนี้ไหมคะแล้ว
ต้องบอกว่าร้อยพ่อพันแม่
มัน overcome ยังไง
คนคนเรานี่ร้อยพ่อพันแม่ศัพท์คำนี้ยังใช้ได้เสมอนะครับ เพราะฉะนั้น matchmaker ที่มีประสบการณ์เนี่ยเขาจะหาวิธีจนได้ นะครับ อันที่หนึ่งเนี่ยเรามักจะไปหาที่ fair price อะไรคือ fair price นะครับ matchmaker อาจจะต้องบอกว่าเฮ้ยคนซื้อเนี่ยเขาบอกว่า fair price เป็นอย่างนี้คนขายบอก fair price เป็นอย่างนี้คุณจับมาหารสองได้ไหม fair คนที่ทำคำนวณ fair price คุณดีพอไหม นะครับหรือ บอกโอเค fair price ร้อยหนึ่งแต่ไม่รู้ว่าคนขายผมจะขายร้อยยี่สิบนี่แหละยังไงผมก็ขายร้อยยี่สิบผมไม่สนใจคุณว่า fair price commercial ผมคือผมจะคิดถ้าร้อยยี่สิบผมถึงจะขาย
อืม
ถ้าบอกว่าเอองั้นคุณรับไปร้อยก่อนได้ไหมแล้วถ้ามันดีจริงอีกยี่สิบค่อยรับได้ไหมอย่างเงี้ย
โอเค
อืมสองขยะ
matchmaker matchmaker จะเป็นคนช่วยแล้วก็บอกว่างั้นสองขยักนะคุณการันตีนะมันดีจริงอย่างที่คุณพูดถ้ามันจริงอย่างที่คุณพูดอีกยี่สิบผมจ่ายให้ไม่มีปัญหานะยกตัวอย่างให้ฟังเพราะนั้น
ผมผม ผมมีตัวอย่างอันหนึ่งนะ เป็นเหตุการณ์จริง ก็คือ คนซื้อเนี่ย เอ่อคนทิ้งไพ่เนี่ย ไม่ได้ต้องการทิ้งทั้งหมด อยากจะถือไว้สักห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คนจั่วเนี่ยบอกว่าอยากร้อย
อืม
คืออยากมากกว่าห้าสิบอะพูดง่ายๆอยากจะเจ็ดสิบห้าแปดสิบเก้าสิบไม่งั้นไม่จั่ว
ครับ
อืม
นะฮะสิ่งที่มันเกิดขึ้นบนความเป็นจริงเนี่ยพอมีคนกลางมันจบยังไงรู้ไหม สุดท้ายก็จบที่เจ็ดสิบห้านั่นแหละ แต่พอเหตุการณ์ผ่านไปร่วมทำงานสักพักหนึ่งมันมีสัญญา บอกว่าถ้ามันรุ่งเรืองได้อย่างนั้นจริงๆเนี่ย
อืม
ช่วยขายยี่สิบห้ากลับมาให้นี่ได้ไหม
อืม
อืม
ให้มันเป็นห้าสิบห้าสิบเหมือนเดิม
ใช่
ลงตัวได้นะ
ลงตัว
ลงตัวได้แล้วมีราคาบอกเลยคำนวณแบบนี้นะ
อืม
ใช่
อย่างเงี้ยโยตัวอย่างเขาเรียกว่าทิ้งไพ่จั่วไพ่ไม่เจอกันก็จริงสองฝั่งโขงนะ
อืม
แต่ว่าไอ้ตัวกลางเนี่ยมันมีมันมีเรือพิเศษ
อืม
มันพายไปพายมาเนี่ยมันทำให้สองคนนี้ในเรือลำเดียวกันได้
อืม
ตัวอย่างแบบนี้มี
ผมผมผมเห็นด้วยเลย
ซึ่งผมไม่เชื่อว่าทำกันเองจะจบ
ใช่ยากมากพี่
ยากยาก
ยากมากยากมาก
ยากจริงๆ
ยากมากในแง่ของคนซื้อกับคนขายไม่มีใครเป็นคนกลางเนี่ยจบยากมาก
อืม มีคนถามบอกว่าใช้เวลานานเปล่าใช้เวลานานแล้วเปล่าก็อยู่ที่เคสเนาะ อยู่ที่เคส
ใช่ครับ
นะครับ
เคสง่ายก็อาจจะจบเป็นหลักเดือน
อืม
นะครับ ง่ายง่ายแบบผมกำลังพูดถึงว่าเป็นกิจการที่มีไซส์พอสมควรนะฮะ ผมว่าต้องมีเดือนสองเดือน
ไม่ ลึกไม่ล้ำลึกเขาเรียกอะไรไม่ sophisticate
ไม่ไม่ sophisticate มาก
อ่ามันไม่
ก็เป็นหลักเดือน
ไม่ล้ำลึก
ก็ไปจดทะเบียนโอน หุ้นอันนี้เร็วสุดซื้อหุ้นเร็วสุด
อืม
ครับ
นะครับรูปแบบก็เหมือนกันนะครับพี่เวก็คงแนะนำได้เหมือนกันรูปแบบซื้อเนี่ยซื้อหุ้นหรือซื้อทรัพย์สินดี
อืม
อืม
ครับ
อ่ามันก็ต้องไปดู อ่าอันนี้ผมว่า BizzUp น่าจะช่วยได้เยอะ
ครับ
นะฮะพอเข้าไปศึกษาเสร็จปรากฏว่าปัญหาภาษีมันเยอะนะ ผมไม่เอาดีกว่าผมไม่อยากได้หุ้นผมขี้เกียจไปรับผมซื้อแต่
อืม
อันนี้แต่ถ้าซื้อหุ้นเนี่ยเร็วสุด ก็คือ ทำสัญญาซื้อขายหุ้นเซ็นหุ้นปั๊บจบ
ครับ
อ่าอันนี้เร็วแต่ถ้าซื้อทรัพย์สินอาจจะมีกระบวนการไปตรวจไปจดทะเบียนกับกรมที่ดินโอนที่ดินอ่าโอนภาระหนี้สินจากแบงก์จากนายกไปเป็นนายขออ่ามันก็จะมีขั้นตอนนิดหนึ่งถ้าซื้อในแง่ทรัพย์สิน
อ่าใช่
อืม
นะครับ
โอเคก็ก็ถือว่าเอ่อ เวลาเนี่ยจะยาวจะสั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับพวก legal form ก็เยอะ บางทีตกลงกันได้ภายในหนึ่งเดือนนะแต่ว่าจะ settle กันได้คือจบจริงๆอ่ะอีกปีหนึ่ง เพราะว่ามันมีหลายเรื่องนะฮะเช่นต้องไปเอาผู้ถือหุ้นกลุ่มเก่าออกก่อน
ใช่
ต้องไปเอา ที่ดินออกมาจากแบงก์ก่อนถึงจะซื้อคนถึงคนจั่วก็มีแบบนี้ก็มี
ใช่
นะฮะไอคนจะทิ้งไพ่ก็บอกเอาจะเอาเงินที่ไหนไปให้แบงก์เขายืมก่อนได้ไหมเอายืมได้เดี๋ยวทำสัญญากู้ยืมเงินก่อน
อืม
โอ้โหไปกันมากมายแต่
เจอเยอะเลย
บอกเลยนะครับ เหตุการณ์เหล่านี้อย่ากลัวฮะ อย่ากลัวครับก็ เราที่ BizzUp เนี่ยเราเราไม่ได้ต้องการจะทำดีลใหญ่โตมโหฬารหมื่นล้านแสนล้านหรอกนะครับอันนั้นเดี๋ยวให้คุณอ้วนเขาไปทำแต่สิ่งที่เราทำเนี่ย มันเป็นเคสที่เราอยากช่วยเพราะเรารู้ว่ามีอีกหลายต้องบอกว่าหลายเป็นหมื่นคู่อะที่มันควรจะเจอกันแล้วมันเจอกันไม่ได้ นะครับเราก็เลย introduce คำว่า BizzUp เนี่ยขึ้นมานะฮะ ผมบอกได้เลยนะว่า บางครั้งถ้าเข้ามาอยู่ที่ BizzUp เนี่ยอยากจะขายนะฮะ แต่ value เนี่ยคือพอทำ valuation เนี่ย
ไม่รู้
มันไม่มีเซ็กซี่อ่ะมันไม่เซ็กซี่อ่ะ
อืม
เราอาจจะต้องมาแต่งตัวนะ จริงๆเรามีอีก unit หนึ่งนะแต่มันไม่ใช่ตัวจั่วไพ่ทิ้งไพ่เป็น unit แต่งตัวให้เขาเรียกว่าเอ้ยอยากขายเหรอแต่ทำไมมอมแมมจังเลยอ่ะ ไปแต่งตัวใหม่ไปไปทำผมไปอะไรต่างๆไปเดี๋ยวขายได้แพงนี่อีกห้าเท่า ไอ้ตัวนั้นเราก็มี
อืม
คือแนะนำว่าให้ไปแต่งตัวเดี๋ยวเรามี service การแต่งตัวให้อีกนะครับแล้วเอากลับมาขายใหม่ก็ยังได้บางทีแต่งตัวเสร็จบอกอุ้ยสวยแล้วไม่ขายดีกว่า
อืม
ก็ไม่เป็นไร ผมว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาตินะไม่ใช่แบบอู้ขายก็ต้องขายซื้อก็ต้องซื้อมันเปลี่ยนใจกันได้
ขายบางส่วนมาหาพี่เวทได้ไหมครับ
ได้
อืม
ได้นะฮะแต่เพียงแต่ว่าเราเนี่ย ทาง BizUp เองเนี่ยจะไม่เป็นผู้ซื้อเอง เพราะว่ามัน
อืม
conflict
อืมเห็นด้วยครับเห็นด้วย
มัน conflict เดี๋ยวเราไปต่อรองไปอะไรต่างมันกลายเป็นแบบอ้าวแต่ผมจะขายแพงๆคุณจะซื้อเองคุณเลยต้องซื้อถูก อันนี้เราไม่เอาเราให้บริการอย่างเดียวไม่ต้องไม่ต้องห่วงว่าเราจะไป take เธออะไรแล้วความลับมีหมดนะครับอย่างที่บอกนะฮะถ้าเปิดโป้งโป้งมาลงสื่อพิมพ์อยากขายธุรกิจเนี่ยบางทีตระกูลคุณนามสกุลคุณเนี่ย อาจจะยังไม่อยากจะเปิดเผย ก็มาฝากเราหาผู้ซื้อให้หน่อยหาคนจั่วไพ่ให้หน่อย นะครับ
แต่แต่ บอกพี่บอก BizzUp ได้เลยนะครับใครอยากขายเกี่ยวกับร้านอาหารแล้วก็ถ้ามีอะไรน่าสนใจ
อืม
ให้มา list ไว้ที่ BizUp
list ที่ BizzUp ได้เลยครับเดี๋ยวผมมา
อ่าแสดงว่าคนจั่วไพ่เนี่ยมา
ผมรอจั่วอยู่แล้ว
list ที่ BizUp อยู่แล้ว
ใช่ผมมารอจั่วอยู่แล้วผมผมผมจั่วคนแรกเลย
มาจั่วไว้โอเค โอ้น่ารักมากนะครับ
นะครับ
ก็มาเถอะครับอย่าพวกพวกเราต้องเรียนเลยนะนี่เนื่องจากเป็นซูมนะแล้วเราคุยกันเหมือนเป็นคนที่บ้านนะฮะ ผมบอกได้เลยว่าพวกเราเป็นคนดีฮะ ชัวร์ครับ คือไม่มีหลอกมาแบบมามามาทิ้งไว้แล้วเดี๋ยวเอาไปทำนู่นทำนี่เละเทะไปหมดนะครับถ้าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีชื่อจริงอยู่นะครับคุณก็ไป search ดูได้พวกเรามีชื่อใน Google ทุกคนนะฮะ search ดูได้นะครับประวัติของพวกเราเนี่ยทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริต แล้วก็แฟร์ แล้วก็มีจิตใจที่อยากช่วย นะครับไม่ต้องการอยากจะรวยมากมายไปกว่านี้หรอกคนที่เขารวยมากๆเลยผมก็พอเพียงแล้วอ่ะนะฮะคนนี้เขากำลังลุยธุรกิจของเขาอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่เรากำลังนำเสนอรอบนี้เนี่ยเป็นการนำเสนอเป็นการ offer เรียกว่า friendly service ให้กับคนที่ไม่มีทางไป หรือคนที่ยังคิดไม่ออก นะให้มามาเจอกับ BizUp แล้วกันนะฮะ
มีคำถามถามเพิ่มทีหลังได้นะครับ
ทำได้ก็ยังไลน์มานะฮะถามมาได้เลยครับแล้วก็เข้าไปถามอยู่ใน
ใช่ไหมครับถามตามมาในไลน์
BizUp เว็บไซต์ก็ได้นะ จริงๆแล้วเข้าไปได้นะน้องฟาร์มเราก็ดูกันอยู่เรื่อย
ค่ะ เดี๋ยวเราจะมีเอ่อ
นะครับ
channel ให้ให้ list ว่าต้องการที่จะสนใจธุรกิจประเภทไหนแล้วก็อยากขายธุรกิจประเภทไหน ในตัวเว็บค่ะ
ก็มานะมานะนะก็ให้ถือว่าเราเป็นเพื่อนแล้วกันนะครับสำหรับคนที่ฟังอยู่แล้วตอนนี้ก็หมดเวลาแล้วล่ะแต่ว่าท่านท่านที่อาจจะอยากออกจากซูมก็เชิญแล้วประเด็นคือว่าคนที่ฟังอยู่แล้วรู้สึกว่ารู้จักกับเรากันอยู่แล้วเนี่ย แล้วเราก็ trust กันอยู่แล้วเนี่ยก็แนะนำได้บอกเฮ้ยที่เนี่ยพี่เวเขาทำเนี่ยน้องฟังเขาทำอยู่ พี่อ้วนเขามาแนะนำเนี่ยมาที่ BizzUp ได้ นะครับก็ขอให้ไว้ใจอุ่นใจอะว่าเราไม่ได้ทำเรื่องนี้เพื่อ เพื่อจริงๆก็ไม่ได้ทำเพื่อการกุศลด้วยนะฮะเราคิดค่าฟรีนะครับแต่เรามีใจกุศลที่เราจะช่วย นะครับจ่ายไม่ไหวบางทีมาบอกได้นะบอกพี่ทำให้สำเร็จก่อนแล้วผมผมก็จ่ายพี่ได้ไหม บางทีเราก็ช่วยละถ้าเราพอไหวนะครับเอาอย่างนี้แล้วกันนะก็ต้องจบแล้วมั้ง หมดเวลาเนี่ย
นะครับ ขอบคุณ
ดีอย่างเราไม่ได้เช่าเวลาใครมาเนาะ
ขอบคุณพี่อ้วนมากๆนะคะวันนี้เป็นโอ้โห
โอ้ยขอบคุณครับน้องฟางยินดีครับ
ขอบคุณมากมาก
ความรู้
ขอบคุณครับพี่เวยินดีครับขอบคุณนะครับขอบคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ
ขอบคุณคุณอ้วน ขอบคุณทีมงานขอบคุณทีมงานนะครับขอบคุณแอดมินทุกคนเลยนะฮะก็
ขอบคุณทีมงานนะครับ
เนี่ยดีอย่างคือเทคโนโลยีมัน ไม่ได้ไปเช่าเวลาใครเข้ามาเนาะ แล้วก็เล่นกันเหมือนเพื่อนนะครับเดี๋ยวรอบหน้าทิ้งไพ่จั่วไพ่เป็นใคร รับเชิญมาใหม่เดี๋ยวเราจะบอกไปนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ คนนะครับที่เข้ามาซูมกับเราหวังว่าทุกอย่างคงจะ happy นะฮะมีคอมเมนต์ได้นะครับสั้นไปยาวไปพูดมากไปพูดน้อยไปความรู้ไม่ได้เลย หรือว่าได้ความรู้เยอะมากนะติชมมาเลยนะครับเราจะได้ไปปรับปรุง โอเค
ขอบคุณครับ
ถ้างั้นวันนี้สวัสดีขอบคุณ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
มากครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ